สวัสดีครับ ช่องของอาจารย์นะครับ มันตั้งกล้องไม่ได้ อาจารย์ตั้งกล้องไม่ได้ ครับ สัจธรรมแห่งชีวิตนะครับ เดี๋ยวถ่ายอย่างอื่นกันแล้วกันเนาะ อาจารย์ยังไม่ถนัดครับ ดูลูกส้มไปก่อนก็แล้วกันเนาะ วันนี้จะพูดเรื่องสัจธรรม สัจธรรมแห่งชีวิตมันมีด้วยเนาะ ไอ้ลูกได้เมียก็ร่วมกันฆ่าแม่ หวังจะฆ่าพ่อฆ่าแม่นะฆ่าให้หมดเอายาพิษให้กินกอกยาให้กินฉีดยา จับพ่อจับแม่ขังเดี่ยวนะครับตอนแรกขังรวมไม่ยอมรักษาด้วย คือญาติ พาไปรักษา ก็พาตำรวจไปบุกไปเอาพ่อเอาแม่ออกมาจากโรงพยาบาลไม่ให้หมอรักษา ยังไม่ทันได้รักษาเลยเขารีบไปเอาเลยก็เลยไม่รู้ว่าหมอก็เลยยังไม่สามารถจะวินิจฉัยได้ ว่ามันในตัวมี สารพิษอะไรนะครับเขาก็เอาไปกักขังต่อขังเดียวเลยสร้างเป็นห้องน้ำอ่ะเหมือนเป็นห้องส้วมมาแหละไม่ใช่ห้องน้ำหรอก เอาห้องส้วมให้พ่อให้แม่นอนคนละห้อง ครับแล้วก็เจาะเป็นรู ช่องเท่า เขาเรียกว่า1 ฟุตนะเนาะเอาอาหารส่งให้หย่อนให้กิน แล้วก็มาข่มขู่ต่างๆตลอดเวลาจนแม่ตายไม่รู้ว่าเขาฆ่าแม่หรือเปล่านะพ่อก็สงสัยอยู่ว่า แม่ป่วยหนัก แม่ป่วยหนักก็ไม่น่าจะไปผูกคอตายได้นะ คนเขาก็รู้กันทั่วแหล้วครับฟังดูแล้วมันก็ไม่ต้องมาพูดหรอกครับ ว่าเอ้ยไอ้ลูกทรพีหรือว่าไอ้เมียของลูกอะนะ ลูกสะใภ้อะแล้วก็ พวก อะไรญาติทั้งหลายแหล่นะร่วมกันนะมันชัดเจนอยู่แล้วเขาฟ้องกันแล้ว นะ เพราะ เบิกเงินไป ธรรมดาเบิกเงินก็ต้องให้ศาลพิจารณาว่าเบิกเงิน ของสมบัติของพ่อของแม่ออกจากธนาคารเนี่ยเพื่อไปเลี้ยงดูพ่อแม่ ให้มันสมควรกับเหตุนี่เบิกไปจนเกลี้ยงบัญชีไม่เหลือหรอมันไม่ใช่แล้ว เจตนานี่มันผิดอะมันผิดเต็มประตูมันไม่มีอะไรจะมาแก้ความแก้ เนี่ยโลกมนุษย์นะครับสัจธรรมแห่งชีวิตสุดท้ายต้องรับเวรรับกรรมพวกนี้ติดคุก แง่แง่ นะ ไม่ต้องบอกว่าใครนะข่าวมันดังอยู่ เนี่ยข่าวมันดังอยู่ พ่อแม่รวยเป็นร้อยร้อยล้านเนาะเบิกไปเบิกไปหมดไปที่ ไม่รู้ว่าเบิกไปทั้งหมดรวมเป็นเงินเท่าไหร่แล้ว มันเขาพูดกันก็เป็นร้อยร้อยล้านนะอย่างน้อยที่เบิก เห็นทนายว่ามันก็ประมาณ60กว่าล้านแล้ว ไม่น้อยนะครับเนี่ยพ่อแม่รวย พ่อแม่รวยลูกธรรมดาลูกก็น่าจะได้สมบัติของพ่อแม่มันรอไม่ได้ครับ มันรอไม่ได้มันจะฆ่ามันก็มีข่าว เมื่อสมัยก่อนเนาะให้เพื่อนมาฆ่าพ่อฆ่าแม่นะ เพื่อจะได้ใช้สมบัติลูกก็เสพยาเนาะ นี่เนาะ ชีวิต นะสัจธรรม บาปบุญคุณโทษไม่รู้ไม่สำนึกเนาะ คนเราก็เป็นอย่างนี้มันก็มีเนาะ มันก็มีด้วยอันตรายเหมือนกัน ขนาดคนอื่นก็อยู่เนาะไม่มีใครช่วยเหลือได้เลย ดูที่ ทำได้ยังไงกับพ่อกับแม่อยู่ๆ ให้พ่อไปแจ้งความไป เรียกว่าขึ้นศาลเอาตัวเองเป็นผู้พิทักษ์ทรัพย์เป็นอะไรต่ออะไรนะ ประมาณนั้นนะ เป็นผู้ หาว่าพ่อแม่ เป็นผู้ไร้สมรรถภาพนะ เป็นเหมือนจะวิกลจริตหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะไม่สามารถจะ ดูแลทรัพย์สินได้ตัวเองจะต้องไปดูแลทรัพย์สินแทนพ่อแทนแม่ พ่อแม่ป่วยกระทันหันสองคนคู่เลยป่วยพร้อมกันมันเป็นไปได้ยังไงป่วยพร้อมกันเขาก็สงสัยอยู่แล้ว ป่วยพร้อมกันเดินไม่ไหวเลยนอนซม แล้วก็ไม่พาไปหาหมอไม่รักษาธรรมดาคนป่วยก็ต้องพาไปหาหมอใช่ไหม แม่ตายก็ต้องโอ้รวยไปร้อยร้อยล้านนี่ จัดงานกงเต็กจัดงานอะไรอย่างดีใหญ่โตมโหฬารแล้วเนาะ รวยขนาดนั้นเนาะ เขาบอกว่ามีคนไปทำบุญแค่5 คน ใครจะกล้าไปทำหรอเนาะเขาก็รู้กันเขาไม่กล้ายุ่งหรอก อันนี้นะครับ ก็ไม่อยากจะบอกว่าประเทศไหนนะครับ อาจารย์ก็อยู่ในประเทศไทยก็ฟังข่าวประเทศไทยนี่แหละก็เหลือเชื่อเนาะคนไทย ประเทศไทย คน มนุษย์โลกนี่มันมีทั้งคนดีคนเลวเนาะคนชั่ว คนร้ายมีหลายอย่าง จับได้ว่าเงินเอาไปใช้นะจับไปจับมาฆ่ามันซะเลยดีกว่าเว้ย ไม่เอาละ แค่ลักเงินยักยอกเงินมันจิบจิบ ฆ่ามันซะเลยจะได้เป็นเจ้าของทรัพย์สินทั้งหมด ก็ยากเหมือนกันเนาะการดูแลลูกเนาะการสอนให้ลูกเป็นคนดีให้ลูกกตัญญู ให้ลูก ประพฤติอยู่ในศีลในธรรมเนาะ ไม่รู้เขาศาสนาพุทธหรือเปล่าเนาะ ไม่รู้อาจจะไม่รู้อะไรเนาะซาตานมาเกิดมั้ง ก็แปลกแปลกมากๆเลย ชื่ออะไรใครที่ไหนไม่ได้บอกนะอาจารย์ไม่อยากบอกแล้วไม่อยากพูดมากแล้วเอาแค่ พูดเท้าความว่าตอนเนี้ย นะตอนเนี้ย เดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ปี 2566 นะเดือนกุมภาพันธ์นะ กลางเดือน มันมีข่าวแบบนี้ ฟังแล้วก็ไม่น่าจะสบายใจเลยมันไม่สบายใจอ่ะ อดพูดไม่ได้ครับ อดพูดไม่ได้เลย มันอะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้ นี่แหละคนไทย สอนกันหน่อยนะครับลูกเราจะทำยังไงกันดีช่วยกันคิดช่วยกันทำนะครับ ถ้าใคร ได้รับฟังอาจารย์ก็ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ ดูแล้วก็ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์นะครับ ทำแรกๆครับอาจารย์ก็อยากจะพูดนะอยากจะออกเสียงมา ให้ชาวโลกได้รู้ว่าคนคนหนึ่งนะ ก็หนักใจแทนเลยครับประเทศไทยนะ ศีลธรรมไปไหนครับจรรยาบรรณไปไหน ความชั่วความดีไปไหนความเลวไปไหน ครูบาอาจารย์อยู่ที่ไหนครับเรียนโรงเรียนเขาสอนกันหรือเปล่า หรือเขาสอนมันไม่ยอมจำนะครับมันไม่เคยเข้าวัดเข้าวากันเลยหรือไงคนสมัยนี้ ครับ บาปบุญคุณโทษมันไม่รู้มันไม่สำนึกนะครับ สาธุโหสิกรรมนะ ไม่ติไม่เตียนไม่อยากจะติจะเตียนใครหรอกนะเราก็มีลูกนะครับเราก็มีลูก เราก็อยากให้เป็นคนดีทั้งหมดละ ก็ฝากไว้ครับช่วยกัน คิดช่วยกันทำนะครับลูก บางคนก็ติดยานะบางคนก็ติดยาบางคนก็ติดเหล้าบางคนก็ติดผู้หญิง นะเก่งการพนันเล่นการพนันเล่นหวยเล่นเบอร์ คนเรานี่มัน ปัญหามันเยอะนะ โลกมนุษย์ถ้า คนเราถ้าไม่มีสัจธรรมไม่รู้จักธรรมะนะ มันเป็นยังไง ไม่รู้จัก เอาตัวรอดยากครับ เอาตัวรอดยาก ครับ อีกคลิปหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งเพิ่งได้ยินได้ฟังมาเมื่อเช้านี้เหมือนกันอาจารย์ พระ ที่เชียงใหม่ก็ว่าไปนอน แล้วก็ ล่วงลงมาจากเก้าอี้ยาวเก้าอี้ยาวตกลงมานะ รปภ.ก็เห็นก็วิ่งไปดูว่าพระอาพาธพระป่วยไม่สบายหรือเปล่าก็ไปดู ก็ข่าวออกมาปรากฏพระท่าน องค์เนี้ยไปจากตาคีก็ใกล้ๆบ้านอาจารย์นี่แหละอาจารย์ก็อยู่ชัยนาทตาคีมันอยู่ติดกันเนี่ย ถูกหวย อาจารย์ก็จำได้นะประมาณปี 2533 อะนะ ประมาณนั้นแหละเมื่อประมาณ30กว่าปีที่แล้วอะ30กว่าปีที่แล้ว มีสำล้อคนหนึ่งถูกหวยนะครับ ก็โหสิกรรมโหสิให้ด้วยนะครับเป็นพระซะด้วยดิ ก็นั่นเป็นเรื่องอดีตครับเรื่องอดีตของท่าน ครับคน อาจารย์ก็ไม่พูดว่าเป็นใครเป็นอะไรแล้วไม่อยากจะกินลึกขนาดนั้นก็พูดว่าเนี่ย มันใกล้ตัวอาจารย์ยังเป็นเด็กอยู่เลยเรื่องสามล้อถูกหวยเขาว่า6 วัน แต่ข่าวออกวันนี้เขาบอกว่า8 วัน 8 วันเงินหมดอ่ะ6 ล้านสมัยก่อนนะ6 ล้านถูกหวยรางวัลที่1อ่ะ6 ล้านหมดเลย นะ ถ้าเป็นอาจารย์ไม่มีทางหมดแล้วก็ทำอย่างนั้นอ่ะอย่าไปทำเลยอย่าไปแจกคนอื่นอย่าไปให้ ไม่ต้องไปให้ใครเลยถ้าฉลาดเนาะแต่คนเราอย่างว่ามันคิดได้ไม่เหมือนกันนะครับ ก็รีบใช้เงินรีบใช้เงินนะครับใครขอก็ให้เป็นเสี่ยเป็น รวยไปเลยผู้หญิงมาใครแจกหมดแจกหมดแจกหมดแป๊บเดียวมันก็หมดครับเงินนะ สุดท้ายตัวเองก็ไปปั่นสำล้อปั่นไปปั่นมาก็อยู่ไม่ได้เมียลูกเมียก็เลิกลาไปอยู่ไม่ได้แล้วโลกมนุษย์นี้ ไม่มีอะไรดีเลย นะท่านก็ละกิเลสตัดกิเลสไปเลย ละสิ้นกิเลสไป ท่านก็บวชไปโหสิกรรมสาธุนะครับ บวชไปก็สบายดีครับแต่ก็ทิ้งเบื้องหลังไว้ครับเบื้องหลัง ก็เขาว่ากันเนาะ สามล้อถูกหวยครับหมด ไปในพริบตาอาทิตย์เดียวหมดอะ ถ้าใช้ไม่เป็นหมด นะ ถ้าถูกหวย หลายๆล้านนี่ฝากธนาคารไว้ก่อนเลยครับ ฝากธนาคาร หรือว่าทำอะไรให้มันมีประโยชน์นะคิดได้แล้วก็ทำให้มันเกิดงอกเงยขึ้นมานะครับไม่ใช่ใครขอก็ให้ใครขอก็ให้แล้วก็เอาดอกเอาผล จากเงินนั้นอ่ะค่อยไปให้ครับอย่าไปเอาเงินต้นให้เงินต้นให้หมดไม่เหลือหรอก หมดตัว คนนึกว่าเงินเยอะเหรอ เงินแค่นั้นมันไม่เยอะเลยที่จริงมันเยอะนะ สมัยก่อนนะ6 ล้านนี่ก็เหมือน30 ล้านนะ มันประมาณนั้นได้เลย ครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับให้ดูโอ่งไปพังๆครับยังดู ถ่ายตั้งกล้อง อาจารย์ยังตั้งกล้อง ไม่ได้นะครับยังไม่ถนัดครับก็ อยากจะสื่อครับมันอดไม่ได้มันอดไม่ได้นะครับสัจธรรมแห่งชีวิตนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ